สวัสดีค่ะ หน่วยโรคไต4จอมูลนิธิจิตตานุเคราะห์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ หลายคนคงจะสงสัยกันนะคะ ว่าการล้างอบฆ่าเชื้อตัวกรองเลือด เพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำอีก มีขั้นตอนอย่างไร และจะปลอดภัยหรือไม่ ในวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณมาดูกันนะคะ ว่าการล้างอบฆ่าเชื้อตัวกรองเลือด ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานนั้นมีขั้นตอนวิธีการอย่างไรบ้างค่ะ
การล้างตัวกรองเลือด เริ่มจากการไล่เลือดกลับ โดยใช้น้ำเกลือ 0.9% Normal Saline ไล่เลือดกลับคืนร่างกายผู้ป่วย จนตัวกรองเลือดใส จากนั้นนำตัวกรองเลือดใส่ถังมาที่อ่างชำระล้าง โดยแยกสายส่งเลือด ทิ้งลงในถังขยะแดง จากนั้นล้างตัวกรองเลือดต่อด้วยน้ำ RO จนสะอาด ถ้ามีเลือดติดมาก อาจใช้สารเคมี เช่น 4% ไฮโดรเจนเพอรอกไซด์ หรือ 4% พาราซิติกแอซิด เพื่อช่วยในการกัดคราบเลือดที่เกาะติดค้างอยู่จนสะอาด เตรียมเครื่องล้างตัวกรองอัตโนมัติ โดยการทดสอบเครื่องให้พร้อมก่อนใช้งาน หลังจากนั้นนำตัวกรองเลือดมาต่อเข้ากับเครื่องล้างตัวกรองอัตโนมัติ เครื่องจะทำการประเมินประสิทธิภาพตัวกรอง โดยวัดปริมาตรความจุของตัวกรอง ต้องมากกว่า80%และทดสอบเมมเบรนว่าไม่มีการรั่ว หลังจากนั้น เครื่องล้างตัวกรองอัตโนมัติ จะทำการใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ เข้าไปในตัวกรอง โดยใช้น้ำยา 4% พาราซิติกแอซิด ใส่เข้าไปในตัวกรอง 2-3 เท่าของความจุตัวกรอง นำตัวกรองเลือดออกจากเครื่องล้างตัวกรองอัตโนมัติ ปิดจุกให้เรียบร้อย เขียนสลากติดชื่อนามสกุล จำนวนครั้งที่ใช้ ประสิทธิภาพที่วัดได้ ชื่อผู้ทำ วันที่ทำ และเช็ดให้แห้งก่อนเก็บเข้าที่ ให้ตรงกับช่อง ชั้น ชื่อของผู้ป่วย อบตัวกรองทิ้งไว้นานมากกว่า 11 ชั่วโมง ก่อนนำมาใช้ครั้งต่อไป